มาจ้ะ เรามาว่ากันต่อนะกับในไพ่เจ็ดเหรียญขึ้นมา Seven of Pentacles Seven of Pentacles เจ็ดเหรียญขึ้นมา จากในรูปภาพเป็นเนี้ยเป็นไพ่เจ็ดเหรียญขึ้นมาจะเห็นได้ว่าภาพเป็นเนี้ยเป็นภาพของผู้ชายคนหนึ่ง กำลังเหมือนกับว่าพักผ่อน หลังจากที่เขาเนี่ยกำลังทำการปลูกต้นไม้หรือทำอะไรทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย แล้วกำลังดูผลผลผลที่เขาทำเอาไว้เนี่ย แต่เขาเรียกว่าเหมือนทำอะไรบางอย่างมาสำเร็จเรียบร้อยแล้วอะกำลังดูผลงานของตัวเองอยู่ในในเวลานี้ แล้วจะเห็นได้ว่าภาพขึ้นมาเนี่ยเป็นภาพของการการพักผ่อนกายา หลังจากที่เหนื่อยแล้วเขาก็ถือจอบไว้ในมือแปลว่า ต้นไม้ต้นเนี้ยหรือสิ่งที่เขาสร้างมาเนี่ยเขาเป็นเป็นเป็นฝีมือของเขาเองนั่นแหละ เจ็ดเหรียญก็เป็นไพ่ที่ดีนะ เป็นไพ่ที่บอกถึงในเรื่องของการเก็บเกี่ยว สิ่งที่ทำเอาไว้แล้วสมหวัง กำลังอยู่ช่วงเวลาที่เขาเรียกว่าพักผ่อน จากแบบผ่านปัญหาภาระอะไรมาเยอะปลูกสร้างอะไรมาเยอะแล้วสุดท้ายแล้วแล้วตอนนี้ก็ถือว่าอยู่ช่วงเวลาของการชมผลงานของตนเองอยู่ นะ ถ้าเกิดตีความการงานเหรอ การงานก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีกำลังอยู่ในช่วงของการแบบดูแลโปรเจกต์อะไรบางอย่างอยู่ทำงานอยู่ด้วยความขมักเขม้นงานหนักแหละเพราะต้องถือจอบถือเสียม แต่ ในภาพไปดีขึ้นมาจะเห็นได้ว่ามันจะมีภาพของเหรียญน่ะอยู่ในตะกร้าอยู่ก็เป็นไปได้ว่ามันอาจจะบอกในเรื่องของ อาจจะเป็นไปได้บอกได้ว่าในเรื่องของการ เขาบอกว่าเป็นไปได้ในเรื่องของการการเงินหรือโชคลาภหรือก็ตามเนี่ยก็ถือว่าเริ่มมีกำไรเริ่มมีรายได้รายได้เข้ามาแล้วความรักเหรอก็ถือว่าอยู่ในช่วงที่สุขสมบูรณ์ได้ดีมีการ take care มีการเอาใจใส่มีการดูแลซึ่งกันและกันได้ดีนะประมาณนี้การทำกุศลหรือการทำบุญเหรอถ้าเกิดภาพเป็นเนี้ยมันเป็นภาพของการเก็บเกี่ยวผลไม้อะมันแปลว่าการทำบุญที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของการแบบว่า ทำบุญที่เกี่ยวข้องกับผลไม้พืชผล อะไรก็ตามการทำบุญที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของ การทำกุศลที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของการให้ทานด้วยผลไม้หรือการซื้อผลไม้เนี่ยไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรก็ตามแล้วจะนำพาให้มีโชคดีจ้ะประมาณนี้นี่คือไพ่เจ็ดเหรียญนะ Seven of Pentacles นะ